นักเรียนหันหน้ามาลูกหันหน้ามาหาคุณครูนะคะ มีเรื่องจะเล่าให้
แผนการศึกษาแห่งชาติ พศ 2560 ถึง 2570 ในยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัย และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เป้าหมายข้อ 3.3 สถานศึกษาทุกระดับสามารถจัดกิจกรรม หรือกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรอย่างมีคุณภาพและมีมาตรฐาน มีตัวชี้วัดที่สำคัญ เช่น ศูนย์เด็กเล็กและสถานศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา ที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้คุณภาพ และมีมาตรฐานเพิ่มขึ้น สถานศึกษาและสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักสูตรปฐมวัย และสมรรถนะของเด็กที่เชื่อมโยงต่อมาตรฐานคุณภาพเด็กปฐมวัยของอาเซียนเพิ่มขึ้น สถานศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จัดการศึกษาตามหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะในศตวรรษที่ 21 ครับ
เป้าประสงค์ของยุทธศาสตร์การพัฒนาเด็กปฐมวัย ในร่างแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พศ 2564 ถึง 2570 กำหนดให้มียุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยทั้งสิ้น 7 ยุทธศาสตร์ ซึ่งในยุทธศาสตร์ที่ 2 ได้กล่าวถึงการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัว ในการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ซึ่งหมายถึงเด็กทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย รวมถึงเด็กที่เป็นลูกแรงงานต่างชาติ และเด็กที่ไม่ได้มาจากครอบครัวไทย ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ต้องได้รับการพัฒนาครบทั้ง 4 ด้านอย่างมีคุณภาพ ตามศักยภาพ ตามวัย ต่อเนื่อง และสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพ การศึกษา และสวัสดิการสังคมได้อย่างเท่าเทียมกัน ในยุทธศาสตร์ที่ 2 ยังมีเป้าประสงค์ในการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัว ในการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยได้แก่ พ่อแม่ ผู้ปกครอง และครอบครัว มีทักษะความเป็นพ่อแม่ มีการดูแลและคุ้มครองสิทธิเด็ก ทั้งหญิงวัยเจริญพันธุ์หรือครอบครัว ต่างได้รับความรู้และการเตรียมความพร้อมก่อนตั้งครรภ์ ด้วยเป้าประสงค์ดังกล่าว ฝ่ายบริหารโรงเรียนห้วยนักวิทยา จึงให้ความสำคัญกับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกครอบครัว ให้มีความรู้และทักษะในการเลี้ยงดูเด็ก และปกป้องสิทธิทุกด้านของเด็กอย่างถูกต้อง เพื่อให้เด็กได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ จึงได้ออกแบบวิธีปฏิบัติที่ดีหรือ Best Practice คือกลวิธีส่งเสริมครูผู้สอนระดับปฐมวัย โดยใช้ Parrot Design Process ร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้ง 4 ด้าน เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมจากเครือข่ายผู้ปกครอง ระดับปฐมวัย ร่วมกันปรับปรุงและพัฒนาชุดอบรม หรือสื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะความเป็นพ่อแม่ มีส่วนร่วมในโครงการหรือกิจกรรม เพื่อให้ความรู้และเตรียมความพร้อมในการดูแล และพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างรอบด้าน แก่พ่อแม่ ผู้ปกครอง และครอบครัวอย่างยั่งยืน นอกจากการสร้างภาคีเครือข่ายผู้ปกครองระดับปฐมวัยแล้ว โรงเรียนยังมีการทำบันทึกข้อตกลงเพื่อเป็นการบูรณาการความร่วมมือกับภาคี 4 ฝ่าย ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยอย่างรอบด้านอีกด้วย
ในฐานะที่เป็นฝ่ายบริหารจึงให้ความสำคัญกับผู้เป็นพ่อแม่และผู้ปกครองเพื่อร่วมกันพัฒนาเด็กปฐมวัยในทุกด้าน เพราะเด็กใช้เวลาอยู่ในสถานศึกษาเพียง1 ใน 3ของเวลาที่เด็กอยู่กับครอบครัว ดังนั้นการพัฒนาบทบาทของพ่อแม่และผู้ปกครองเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเสริมประสบการณ์และพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยจึงเป็นสิ่งสำคัญ ถึงแม้เด็กจะเข้าโรงเรียนแล้วก็ตาม แต่บ้านก็ยังเป็นสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ และมีอิทธิพลต่อเด็กเสมอครับ